อุ้ยนี่รถเชียงเส็งประดิษฐ์เองนะเนี่ย
ข้างหน้าล้อเล็ก
อุ้ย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  ล้อเล็กทำไมถึงล้อเล็กครับ
แต่ข้าง หลังล้อใหญ่
ทำไมถึงล้อข้างหน้าล้อใหญ่
จะ
ล้อใหญ่ข้างหลังข้างหน้าล้อเล็กครับ
ไปดิดใหม่
อ๋อประดิษฐ์ใหม่นะนี่เชียงเส็งทำเองนะเนี่ย
ล้อมันพัง
อ๋อล้อกำพังเชียงเส็งกำลังซ่อมใหม่นะ
แต่คันนี้ไม่พังครับ
ว้ายเชียงเส็งกำลังซ่อมใหม่วิ่งได้ยังลูก
ก็ จะวิ่งได้แล้ว
จะวิ่งได้แล้วนะเอาไปเลยปุนปุน
ยังไม่ได้ยังใส่ล้อยังไม่สนิทเลย
เอายังไม่สนิทเลยนะ
สนิทแล้ว
เอาไปเลยปูน เสร็จแล้วนะปุ๊บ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 เอาไปเลยตุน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  อ้าวไปเลยลูกโอ้ยรถระวังระวังสิระวังลงถนนขรุขระนะ
ไม่ใช่รถแท็กเตอร์มันขับไม่พัง
ปุ่ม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 โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ย กี่คันนะมีกี่คันนะครับ คันที่สอง อีกคันอยู่ไหน
เปลี่ยนล้อให้ล้อข้างนี้มันไม่อยู่
อ๋อล้อมันพังนะก็ต้องเปลี่ยนล้อใหม่นะ
จังสิ่งต้องเปลี่ยนให้มันอยู่พื้นใหญ่เหมือนกันมันจะได้ไม่เอียงเอียงเหมือนรถป๋า
โอ้ โอ้ยสนุกจังเลยอ่ะ เป็นวิศวกรซ่อมรถนะเนี่ยอุ้ย วิ่งได้แล้ว ตึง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 
แต่ล้อนี้มันต้องซื้อใหม่อ่ะ
เอาล้อนี้มันต้องซื้อใหม่นะ
มันพัง
มันพังนะครับ เอาแล้วซื้อใหม่แล้วทำยังไง
ก็ใส่ล้อใหม่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยซ่อมตลอดเลยอะรถคันนี้ต้อง maintenance อย่างดีเลยนะใช่ไหมลูก
ใช่
เอาเลยเนี่ยซ่อมแล้วซ่อมอีกซ่อมแล้วซ่อมอีกเลยเนี่ย โอ้ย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  โอ้ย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  ซ่อมตลอดเลยนะ ซ่อมให้เพื่อนๆดูหน่อย
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอครับไปได้ไหมพร้อมยัง
แล้ว พร้อมแล้ว
ปูนปูนเอาไปเลยว้าย
ต้องเปลี่ยนล้ออีกนะ
ต้องเปลี่ยนอีกแล้วเหรอ
ใช่
โอ้แสดงว่าซ่อมไม่ได้มาตรฐานหรือเปล่า
ไม่ใช่ มันหล่นมันหล่น หล่น มันหล่นหัวทะลุ
โอ้ยหลัวทะลุเลย
เลยต้องซ่อม
ต้องซ่อมใหม่นะ ไปไปไป
รถแทรกเตอร์มันต้องขับ ที่ดินอย่างเดียว
อ้าวซ่อมต่อใหม่เลย
ไม่ใช่ขับที่เขา
อ๋อขับที่เสาไม่ได้นะ
ขับที่เขาทะลุ
ต้องเขาทะลุนะโอเคพร้อมที่จะออกขับหรือยัง
ยัง
โอ้ยซ่อมบ่อยจังเลยรถคันนี้
พอ
นี่คันนี้ก็จ่อคิวอยู่นะเนี่ยจะเล่นด้วยเนี่ยคันนี้
ข้างไหนอ่ะ
นี่ไงเอาล้อมาวางไว้ข้างบนเลย <laughs> ปืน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 ซ่อมเสร็จแล้วยังโอ้ยมาสองคันแล้วมาช่วยกันใช่ไหมเนี่ย ปืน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 เลย ซ่อมเสร็จยังเล่นเสร็จยังเนี่ย ยังใส่ล้อไม่เสร็จเลยกำลังประกอบอยู่นะ ประกอบเสร็จยังยกมือขึ้น
เดี๋ยวแป๊บนึง
แป๊บหนึ่งนะ
จำสิ่งจะขับแล้ว
เอาเราเชียงเส็งแป๊บหนึ่งนะเชียงเส็งจะขับแล้วนะขับแล้วพร้อมหรือยังปูนไปแล้วนะโอ้ย
ขับแล้ว
นี่อุ้ย มาชนอะไรอยู่เนี่ย
อะไรนะ
มาเข้าบ้านเชียงเส็งเหรอ
ไม่ใช่ ตรงนี้จะมาปลูกนา
อ๋อ โอเคเลย
คนนี้ก็มาด้วยคนนี้ก็มาด้วย
ไป เอาสามคันเลยนะ เอาไปต่อแถวเลยปุ๊บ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  โอ้ย
มีหาโล อยู่ในรูด้วย
ลงไปทำอะไรกันอยู่นะรถสามคันนั่นน่ะ
ก็มาปลูกนาไง
อ๋อมาทำนานะ นี่บ้านเชียงเส็งนะ
ต้องปิด เขากลัวยุง
โอเครถไปทำนาแล้ว เทปนี้แค่นี้ก่อนนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายแล้วบ๊ายบายโบกมือไม้ไม้แล้ว บ๊ายบายครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะ
ยังนะ
เอายังไม่เสร็จเหรอ
ต้องกลับก่อน
เอาไถนาเสร็จแล้วกลับมานะครับ กลับมาแล้วนะกลับมาแล้วกลับมากี่คันครับ
กลับมาสามคัน
โอ้มาสามคันเลยเลยโอ้โหเร็วเร็วเร็วอีกคันนึงไว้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  มาพร้อมแล้วก็บายบายพี่ๆนะครับเพราะว่าเสร็จแล้วบายบาย